สวัสดีครับผมวันนี้ผู้จัดการพิเชษพามาชม Fortuner Leader G นะครับเป็นแท็กซี่ส่วนบุคคลคันนี้ก็จะเป็น ลูกค้าเก่าครับผม Innova ครับเมื่อรถหมดอายุแล้วครบ 12 ปีแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นคันใหม่นะครับแต่คันนี้ เลือกเป็น Leader G นะครับโป๊ะก็จะเป็นตัวLED ครับเปลี่ยนสีตามสถานะผู้โดยสารนะครับสีก็เป็นเหลืองเลมอนนะครับ เขียวปีกแมงทับนะครับแล้วก็ภายในตรงนี้ก็เราก็ทำปกติครับเบาะหนังโรงงานมีปูพื้นให้นะครับผมเพื่อดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะครับสำหรับโปรแท็กซี่เริ่มต้นนะครับออกรถ 99,900 ผ่อนวันละ803 บาทนะครับสำหรับ Leader S นะครับแต่ว่าถ้า Leader G ก็ทักทายมาในหน้าโปรไฟล์ครับผมผู้จัดการพิเชษดูโปรโมชั่นให้เป็นพิเศษนะครับผมด้วยประสบการณ์ขายมากกว่า 20 ปี สวัสดีครับ